ใกล้แล้วใกล้แล้ว คลิก กลับมาใน Arm Wrestle Simulator นะครับ ซึ่งก็เซิร์ฟนี้ <laughs> ผมลืมเข้าเซิร์ฟ VIP ก็เลยจะมีเพื่อนมาป่วนนิดนึงนะครับ ก็ ผมว่าเดี๋ยวเราจะลองเผื่อแบบสามารถไปเหมือนเขาบอกว่ามันมี battle กับเพื่อนได้ด้วยใช่ไหมเนี่ย อ่ะ สมมติว่าเราจอยสิ เพื่อนจะมาจอยหน่อยไหม <laughs> ก็เผื่อลองนะครับ เผื่อมีเพื่อนมานั่งอะไรอย่างงี้เราจะได้ลองบ้าง ซึ่งก็ตอนนี้ผมฟาร์มทั้งหมด ผมไปทำ quest อันนี้มาได้แล้วนะครับ ก็เลยเคลมได้แล้ว ซึ่งพลังสูงมาก 4,000 โอ้โห คือเยอะมากครับ แล้วก็ผมฟาร์มนี้มาได้จนได้ 16.2 billion แล้วนะครับ ซึ่งมาดูกันนะ ว่าเราจะสู้กับเจ้า Ripper Dog ได้ไหม มา spin อันนี้ก่อน ได้ win auto fight เลยแล้วกันขี้เกียจเปิด auto clicker ครับ ไป อู้อู้ได้แล้ว <laughs> เยี่ยม ได้แล้ว โอ้ผมว่านะ เดี๋ยวผมไปสู้มาสักพักนึงก่อน เพราะว่าถ้าจะไม่ผิดก็คือมีเจ้าอีเวนท์ที่ถ้าเราสู้อันนี้ได้เราจะได้ไข่มาใบหนึ่งนะครับ มา เดี๋ยวผมสู้ไปสักพักนึงก่อนละกันแล้วเดี๋ยวค่อยลอง ใช่ผมลืมไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ เดี๋ยวก่อนอื่น เดี๋ยวชนะไอ้นี่ให้ได้ก่อน อีเวนต์เนี่ย เมื่อวานผมลองไปนะครับ ได้ประมาณ60กว่าใบ ได้100ตอนนี้ได้100กว่าแล้ว เดี๋ยวชนะอีกสัก2อัน เราจะได้150พอดีครับ ไม่เป็นไร คลิกเองได้ คลิกเองได้ ไม่จำเป็นต้องใช้ auto click เรียบร้อย โอเค ทีนี้เราคงได้เปิดรัวๆ เคลมมา Legendary อันนี้ Epic พลัง 58 Legendary 65 Mythic 135 Omega เหรอ 800 และ อันนี้ 6,000 โอ้ก็สูงกว่าอันนี้นิดนึงเอง มาเปิดไปเรื่อยครับ โอ้โหได้แต่ Legendary เออผมว่ามันคลิกทีไรมันคงลำบาก เราใช้ Triple Egg เลยได้ไหมเนี่ย โอ้โห แล้วดูราคาถูกกว่า Pet Simulator ก็จริง แต่มันก็ยังแพงอะ่ะ ไม่อยากเห็นเจ้า Octopus Egg เลยอะมันจะเท่าไหร่ เท่าไหร่กัน โอ้โห คงต้องเปิด auto click แล้วแหละ ไป อ่ะ ค้างอย่างนี้แหละ โอ้ my god มีเพื่อนมาขอ trade request อ่ะลอง accept ไปก่อนแล้วกัน อ่ะฮะ เฮ้ย เราส่งตัวที่มันเป็นแบบ 4,000 คูณได้ไหมอ๋อ ได้ เพื่อนเอ้ยอะไรแล้วเราแชทกับเพื่อนไม่ได้ด้วยอ่ะ Accept ไป <laughs> เพื่อนเขา cancel แน่นอน หาว่าและ เสียเวลาจัด เควันนี้ก่อนแล้วค่อยเปิดต่อ ช่วงแรกๆที่เปิดคือได้แต่ Legendary กับ Epic Mythic ยังไม่ออกเลยครับ 5%เนี่ย ก็ต้องประมาณ 20 ใบถึงจะได้อันนึง อันนี้เปิดมา 30 ใบแล้วยังไม่ได้เลย มาแล้ว Mythic ตัวแรก โอ้ กว่าจะมาได้คือต้องใช้เวลาตั้ง 30 เกือบ 40 ใบละมั้ง ใบสุดท้ายของเรา AFK มาพักหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ประมาณเท่าไหร่สักเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรบ้าง แต่เอฟพวกนี้เหมือนว่าไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรแล้ว มาดูตรงเพชรใช่ไหม เออ ผมเพิ่งรู้นะว่ามันมี auto hatch ด้วยเมื่อกี้ กี่ Robux 29 เฮ้ย น้อยอยู่นะ ได้นะ เออ ซื้อมาเลย ซื้อมาเลย ไม่เป็นไร 29 Robux ได้อยู่ ถือว่าถูกเทียบกับของ Pet Simulator 100 กว่า Robux คือราคาต่างกันมากครับ แต่มันน้อยยังไงมันก็ยังดูแพงอยู่ดี แต่อันนี้ไม่น่าแพงขนาดนั้นนะ ก็คือถูกกว่าการเกิดใหม่ในเกม Doors เกม Doors ประมาณ 30 Robux นะครับ มาเราได้อะไร โอ้โห Mythic 1 2 3 4 5 6 ตัว อันนี้ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ ได้อยู่แค่ 3 ตัวนี้ เราไปทำเป็น golden ได้ไหม เออ เรา craft เป็น big อะไรอย่างงี้ก่อน craft all เลย น่าจะได้คิ้วหลายตัว โอ้โห Craft เป็น huge โห ได้หลายตัวมากครับ โอเค เรามา gold machine กัน อันนี้ถึงแน่นอน เราทำเป็น golden ได้ 5 ตัว อุ้ย ได้2แบบ 2 อันเลย ใช่ไหม อันนี้ไม่ต้องเสียเงินอะไรเลยนะครับ เสียแค่ตัวพวกนี้ แล้วก็ทำเป็น golden อ่ะฮะ อันนี้ล่ะ โอ้โห 5 ตัวพอดีเป๊ะ พลังมันเท่าไหร่ 130 130 เนี่ยนะ เออ เรามาดูของเราดีกว่า golden 195 174 4,000 2,500 114 Equip Best เอ้า ตัวนี้แบบ big 200 โอ้ พลังค่อนข้างสูงครับ โอเค งั้นก็เมื่อไหร่เราจะสู้กับเจ้านี่ได้ ลองเปิด auto click โอ้โห โอ้โห พลัง 36 billion ตอนนี้เรามีแค่ 16 billion ต้องเอาสักประมาณ 50 billion อาจจะสู้ได้ อันนี้พลังมันเท่าไหร่อ่ะ พลังมัน2 billion เรายังแบบสู้เกือบไม่ได้เลยอ่ะ โห งั้นเราต้องขนาดไหนเนี่ย ตอนนี้เรามี 20 ล้าน win เกินแล้วนะ แต่เราอะจะต้อง beat champion ก่อนเราถึงจะไปได้ครับ มา train อันนี้กัน <laughs> Daily เราจะได้อันนี้เหรอ Dark Bat Dark Bat คือตัวไหน โอ้ตัวกาก เอาไปทำไมก็ไม่รู้ เออ อันนี้เคลมได้แล้ว 15 นาที Lucky Boost คืออะไรอ่ะ จะได้บนนี้เหรอ Lucky Boost เราไม่มี Boost Lucky Boost เลยอ่ะ Double Win ก็ยังไม่มี แต่อันเนี้ย Charge Hatching แล้วก็ Charge ได้ Void Pet มีอยู่ครับ อยู่ใน Gift ป่ะ Gift มันมีอยู่แค่2อันคือ เป็น2อันนี้อ่ะ Gift มันเป็น เดี๋ยว Gift มันเป็นแค่ Golden กับ Boy Void เออ แต่มันไม่ใช่ Luck กับคูณ2 win อะแสดงว่าอาจจะต้องเติมอย่างเดียวหรือเปล่า อันนี้ Limited 10ใบ 2,000 ใบหนึ่ง349โห อันนี้ใครจะไปได้ โอ้1,500เอง นิดเดียว ถือว่าน้อยครับ โห อันนี้300 ไม่ต้องไปพูดถึง ใบ149เลยเหรอเนี่ย ก็แพง อันนี้อะไร Everyday Bundle คูณ2 Hand Grip คูณ2 Bicep Power คูณ2 Knuckle Strength อือฮึอันนี้ Pet Storage Pet Storage ผมไม่มั่นใจว่ามันจะยังไงนะ เออ Pass เหรอ อ๋อ เราต้องทำทั้งหมดนี้ก่อน เราถึงจะได้ใช่ไหม อันนี้อะไร Free Bonus Large Pack ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร Large Pack โอ้โห Stop มันมีจำนวนจำกัดด้วย แต่พลังมันไม่ได้เยอะไง โอ้โห ดู Robux ตามจำนวนพลังเลยแหละมั้ง ใช่ ตามจำนวนพลังเลย แต่ผมไม่มั่นใจนะ คืออันเนี้ย storage เอ้าทำไมเรามี39ถึง70ทำไมตอนนั้นยังเคยเห็นศูนย์อยู่เลย <laughs> โอเค แต่ก็นะ ผมคิดว่านะ ถ้าเกิดว่าเกมมันแบบพัฒนาไปมากกว่านี้อ่ะ น่าจะมีระบบแบบเหมือน Trading Plaza ใน Pet Simulator อะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่ก็คือเกมมันเพิ่งสร้างมาเมื่อเดือนเมษายนเองครับ ไม่กี่เดือนเอง คนเข้าไปหลายร้อยล้านขนาดนี้คือ มันต้องมีอ่ะสักพักอ่ะ แล้วเพื่อนเพื่อนมีสัตว์เลี้ยงเหมือนเราเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ เรามีอันนี้ได้ขนาดนี้เลยเหรอ11อ๋อ มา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 อันนี้ โอ้โห 5%เออ นี่นี่นี่0เต็ม70คืออะไรอ่ะ เป็นบั๊กเหรอ 5% 12 โอเค ยังดีอยู่อันนั้น17ครับ เฮ้ย 20 เยี่ยม เยี่ยมเลย โอเค 12 20 อีกแล้ว อันสุดท้ายของเรา อะไรเนี่ย 5% มันมี10 อัน 10 อัน ก็คือต้องใช้นี้ซื้อ โอ้โห 25 ล้าน อันนึงเนี่ยนะ เรา delete ได้ไหม ไม่รู้ว่า delete แล้วมันจะได้อะไร ผมว่านะ ไหนๆ ซื้อมาเลยแล้วกัน ยังได้อยู่ ใช้นี้แหละ เป็น tail ใช่ไหม เป็นนี่หางของเรา มันไม่เห็น <laughs> โอเค ก็ train ไปเรื่อยๆ ก็ น่าจะยังสู้ไม่ได้นะ ผมว่า ก็อยากให้สู้ได้เร็วๆอ่ะ มันจะได้แบบ จะได้รีบไปสักที แต่คือมัน มา สักรอบนึง ก็อย่างนี้นะ <laughs> พลังเรา 25 billion ถ้าเกิดว่าเรา rebirth เนี่ย อันนี้มันคืออะไรผมไม่มั่นใจอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรา rebirth ก็ อ่ะ rebirth มาเลย อีกสักอันหนึ่ง แค่นี้พอ แล้วเราคงจะต้องทำงานหนักนั่นก็คือ train ต่อ AFK มาประมาณ น่าจะนานมากแล้วนะ ประมาณเกือบชั่วโมงนึงแล้วนะคะ ไปทำอย่างอื่นอยู่ ซึ่งก็ตอนนี้เรามี strength 35 billion <laughs> โอ้โห คิดหรอว่าจะสู้ได้ เปิด auto click หรือเปล่าเนี่ย อันนี้เปิดอยู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ่ะ มา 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 โอเค เปิดอยู่ เปิดอยู่ มา มา ผมว่าเราไม่รอด เฮ้ย มัน 35.5 นี่ 36.2 ก็ใกล้เคียงนะ AFK อีกชั่วโมงนึงดีไหมเนี่ย <laughs> ผมว่า AFK ทำอันนี้ดีสุดแล้ว Knuckle เนี่ยแหละ ดูดีสุดแล้ว เพราะว่ามันเร็วเร็วมากนะครับ แม้ว่ามันจะเพิ่มเงินแต่มันเร็วกว่าเยอะเลย แล้วก็ Equip เจ้าตัวนี้เป็น โอ้โห uncommon แสดงว่าอันที่มันดีๆเนี่ย น่าจะอยู่ในพวกนี้หมดเลย 25 ล้านเอาดีไหมเนี่ย สักอันหนึ่งไหม นี่อันนึงเท่าไหร่ อันนี้อ่ะ อันนี้โห 5 billion อันนี้ล่ะ 1 อัน 100 trillion What โอ้โห 1 quadrillion 10 quadrillion โอ้โห เยอะมากครับ ใครจะมีอ่ะ ใครจะมีเยอะขนาดนั้น 25 ล้านเอาก็ได้ เอามาดิ โอเคได้แล้ว อันหนึ่ง เรายังสามารถไปได้อยู่ เปิดมา อู้มี uncommon กับ rare หรือเปล่า แล้วเราก็คงได้ของ เฮ้ย นี่มัน 95%อะ 50%ว้าว แต่ถ้าอีกอันหนึ่งก็ไม่ได้แล้ว เอ้าทำไมมันชอบหยุด auto ให้อ่ะ ไม่เข้าใจเลย เดี๋ยวเรามาดู arm ของเรากัน อันนี้เลยบวกตั้งครึ่งหนึ่งจาก Silver Cat ไอ้ Rust Cat เนี่ยของกาก ไม่ <laughs> มีประโยชน์ <laughs> โอเค อีกสักหน่อยหนึ่ง 45 ล้านแล้วเหรอ แป๊บเดียวเอง โอเค เอาให้ถึงสัก 50 อยากได้ VIP จัง ต่อไปดิ ทำไมมัน ฮะ ฮะ เอามันหยุดให้อีกแล้ว อะไรเนี่ย VIP VIP คืออันไหน VIP มันมี potion forever ด้วยอะทุก potion เลย โห เยอะมาก 2,499 Robux มัน249อ่ะ เอาดีไหมอ่ะ VIP มันจะได้อะไรบ้างอ่ะ มัน 70% off อยู่ แต่ขนาด 70% off มันก็ยังแพงอยู่ดีอ่ะ บวก 150 win daily อ่ะฮะ auto train ก่อน อ่ะฮะ เอ้า คูณ 3 training earning เลยเหรอ custom chat tag เป็นได้นะ เอาจริง อ่ะ ผมขอคิดก่อนนะ คือตอนนี้เนี่ย VIP มันลดราคา 70%ฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่ลดราคา 800 Robux คือสูงมากครับ คือแพงกว่าของ Pet Simulator อีก เอามาก็ได้ เอามา เอามาเลย 249 อืฟเรียบร้อย VIP ครับ มา อันนี้แหละ โอ้โห ได้อย่างเยอะเลย แล้วน่าจะมี daily อะไรสักอย่างหรือเปล่า season โอ้ season นี่ไง อ้าวอันนั้นพรีเมียมโถ quest มันมี quest ด้วย พรีเมียมอะไร premium pass อ๋อ แต่150 win per day ผมว่ามันดูไม่ค่อย <laughs> เยอะขนาดนั้นนะ แค่150แต่อันนี้ก็น่าจะได้เยอะขึ้นนะ คูณ3อ่ะ ใช่ มา auto click เปิดมาฮึฟโอ้โห มันยังไม่ได้หรอ What ยังไม่ได้ ไปฟาร์มมาอีก ไปฟาร์มมาอีกเลย AFK มาอีกพักหนึ่งนะครับ ไปดูอย่างอื่นมา 61.5 billion strength เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยื้อกันแต่มัน แพ้ไปเถอะ อีกสัก 10 billion strength ไปทำอย่างอื่นมาประมาณสัก 10 นาทีนะครับ ได้ strength มาเกือบ 90 billion แล้ว มา ต่อ ทีนี้เราน่าจะชนะได้แล้วแหละ ใช่ไหมโอ้โห มันสู้กัน โอ้ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เราน่าจะชนะได้แล้วแหละ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว คลิกไปด้วย auto click ไปด้วย ฮึบฮึบคลิก คลิก เร็วเร็วเออ 1 ล้าน win โอ้ อีกสักรอบหนึ่งละกัน auto click มาเลย auto click แล้วก็คลิกไปด้วย เรียบร้อย ไป โอ้ ว้าว beach นี่ ใช่ไหมชายหาด ใช่เลย เรามา equip dumbbell อันนี้กันเถอะโอเค เยี่ยมเลย โหได้ครั้งหนึ่ง70 ล้าน โอ้ Leave in 3 weeks ก่อน Atlantis World อีก3 สัปดาห์จะไปแล้วอ่ะ โอ้ อันนี้เป็น มีไข่ด้วย มี bicep อันนี้อะไรอ่ะ Void Machine make you get void เหรอ คล้ายๆกับ Dark Matter เลยนะ ถ้าเทียบกับ Pet Simulator อ่ะฮะ โอเค Hand Strength นี่ล่ะ อันนี้ โอ้โห อย่างเยอะครับ โอ้ โอเค งั้นวันนี้ไปแค่นี้ก่อนละกันเนาะ
金钱看齐，墙上写着“秦香莲”的三十。